สวัสดีครับ เจอเจอกันเป็นประจำกับเราบูบอลเด็ด Channel ครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ แนวทางของเราวันนี้ครับก็ยังเป็นคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรป นัดสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะได้รู้กันแล้วว่าทีมชาติไหนจะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายกันบ้าง วันนี้จัดให้ชิวๆครับตามหน้าปกคลิป ห้า คู่นะฮะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเราครับฝากแอดไลน์ด้วยนะฮะที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ฮะแอดกันเข้ามาฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม คู่แรกครับวิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก กลุ่ม E ทีมชาติสเปนครับเปิดสนามเอสตาดิโอเดลากาตูยารับการมาเยือนทีมชาติตุรกีครับเวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าครับราคาบอลสเปนต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลบสิบฮะ คาดการผู้ชนะในเกมนี้ฮะอ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คน ให้เจ้าบ้านสเปนครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติตุรกีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนไปดูฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติสเปนนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนจอร์เจียครับชนะมา สี่ศูนย์ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กินเต็มครับ ชนะบัลแกเรีย สี่ศูนย์ ครับ เกมเหย้าต่อ สามจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง ชนะจอร์เจีย สองศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สองจุดสองห้า เสียครึ่งชนะตุรกี หกศูนย์ นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะบัลแกเรีย สามศูนย์ ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สองจุดเจ็ดห้า ได้ครึ่งครับด้านฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติตุรกีครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะบัลแกเรีย สองศูนย์ นะฮะ ต่อ สองจุดห้า เสียนะครับ ชนะจอร์เจีย สี่หนึ่ง ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็ม ชนะบัลแกเรีย หกหนึ่ง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ได้นะครับ แพ้สเปนครับ ศูนย์ต่อหก ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่ง ลูกเสียครับ และชนะจอร์เจีย สามสอง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อปปกินเต็มครับ สถิติ head to head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะฮะ เป็นทางด้านทีมชาติสเปนครับ เอาชนะตุรกีไปทั้ง สอง นัดเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by Police ติโตสเปนไม่น่าพลาดแชมป์กลุ่มฮะ แม้ตามทฤษฎีคะแนนยังไม่ขาด แต่ลูกได้เสียนำตุรกีถึง สิบสี่ ลูก ขอแค่ไม่แพ้ให้กับตุรกี สิบห้า ลูก ในบ้านก็ซิวตั๋วเวิลด์คัพรอบสุดท้ายแน่นอนฮะ ดูทรงแล้วรูปเกมนี้คงไม่ออกรถเท่าไหร่ครับ เนื่องจากทีมเยือนได้อันดับ สอง แน่ๆแล้ว ส่วนผลงานและชื่อชั้นกระทิงดุเหนือกว่าเยอะอยู่แล้ว แถมชนะในบ้าน สิบสี่ แมตช์รวดขณะที่ไก่งวงก็เข้าวินนอกบ้านถึง สี่ ใน ห้า ทริปล่าสุด มองจากฟอร์มและสถานการณ์ไม่ค่อยเหลือแรงจูงใจด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะสเปนที่ตัวหลักหายหน้าไปไม่น้อย ก็คงไม่ได้เห็นการดาหน้ายิงประตูให้เห็นมากนะครับเลยราคาเปิดออกมาถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า วัดมวยรองดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลรองตุรกีราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ สเปนเปิดบ้านเอาชนะตุรกีไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ นะฮะ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ สอง วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม E ทีมชาติบัลแกเรียครับ เจ้าบ้านเปิดสนาม วาซิลเลฟสกี้ อูรุซาร์สตาดิโอนรับการมาเยือนทีมชาติจอร์เจียครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าครับ ราคาบอลจอร์เจียต่อ หนึ่ง ลูก คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดมอฟ ผลโหวตรวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบสอง คน ให้บัลแกเรียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างจอร์เจียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ เหี้ยอะไรวะเนี่ยแดงเถือกเลย ขอเริ่มที่เจ้าบ้านบัลแกเรียนะครับ เกมที่แล้วแพ้ตุรกีมา สองศูนย์ นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดห้า ได้นะครับ แพ้สเปน ศูนย์สี่ นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สามจุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง แพ้ตุรกีมา หนึ่งต่อหก นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดห้า เสียครับ แพ้จอร์เจียมา สามศูนย์ นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดห้า เสียครับ และแพ้สเปน สามต่อศูนย์ นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดเจ็ดห้า เสียครึ่งครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทีมชาติจอร์เจียครับ เกมที่แล้วแพ้สเปนมา สี่ศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้ตุรกี หนึ่งต่อสี่ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่ง ลูกเสียครับ แพ้สเปน สองศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดสองห้า ได้ครึ่งครับ ชนะบัลแกเรีย สามศูนย์ ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ และแพ้ตุรกี สามต่อสอง นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รองปอปอเสียครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สี่ นัดนะครับ บัลแกเรียชนะจอร์เจียไป หนึ่ง นัด เสมอกันในเวลา หนึ่ง นัด ส่วนจอร์เจียครับ ชนะบัลแกเรียได้ สอง นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตทั้งสองทีมไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วแหละครับ เพราะควงแขนกันตกรอบเป็นที่เรียบร้อย ด้านฟอร์มการเล่นก็ออกทะเลพอกันครับ โดยฝั่งบัลแกเรียแพ้ หก นัดติดทุกรายการ ซ้ำสะกดใจเชิญในบ้านไม่เจอต่อเนื่อง หก แมตช์แพ้ สาม ขณะที่จอร์เจียก็เจ๊งชัยนอกรังถึง สี่ จาก ห้า ทริปล่าสุด ซึ่งก็พ่ายต่อทีมแข็งๆเกือบหมดฮะ แต่มี หนึ่ง เกมที่ยกพลถล่มอาร์เมเนีย สามศูนย์ แสดงให้เห็นว่าหากเจอคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าก็ผ่านได้ครับอย่างวันนี้ยกพลไปเยือนบัลแกเรียครับ มีเกรดบอลไม่ดีไปกว่าจอร์เจียจึงมองว่าทีมเยือนมีลุ้น สาม แต้มสูงเลยฮะ ราคา หนึ่ง ลูก กัดฟันต่อลุ้นเม็ดสองดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลต่อจอร์เจียราคา หนึ่ง ลูกครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ จอร์เจียบุกเอาชนะบัลแกเรียไป สอง ประตูต่อศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ สาม ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม C ทีมชาติเบลารุสครับ เจ้าบ้านเปิดสนาม แซด ที อี Arena เป็นสนามกลางนะครับ รับการมาเยือนทีมชาติกรีซครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าครับ ราคาบอลทีมชาติกรีซต่อ หนึ่งจุดห้า ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม ห้าพันสาม คน ให้เจ้าบ้านเบลารุสครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติกรีซมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ เรามาดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติเบลารุสนะครับ เกมที่แล้วเสมอเดนมาร์ก สองสอง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สาม ลูกกินเต็มครับ แพ้สกอตแลนด์ หนึ่งสอง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดสองห้า ได้นะครับ แพ้เดนมาร์ก ศูนย์ต่อหก นะครับ สนามกลางคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดสองห้า เสียครับ แพ้สกอตแลนด์ ศูนย์ต่อสอง ครับ สนามกลางคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ และแพ้กรีซ หนึ่งต่อห้า นะครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สอง ลูกเสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของทีมชาติกรีซครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะสกอตแลนด์มา สามสอง สุดเดือดครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อปอปอกินเต็มครับ แพ้เดนมาร์ก หนึ่งต่อสาม นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ แพ้สกอตแลนด์ หนึ่งต่อสาม ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก บอลราคาเสมอเสียครับ แพ้เดนมาร์ก ศูนย์สาม ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดสองห้า เสียนะครับและชนะเบลารุส ห้าหนึ่ง ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สอง ลูกกินเต็มครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับ แบ่งกันชนะไปคนละ หนึ่ง นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ฮะ คู่นี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นอีกต่อไปแล้วหลังจากหมดสิทธิ์เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อย แต่ถึงอย่างนั้นครับ แบบนี้ยังเทใจให้กับทีมชาติกรีซมีลุ้นเข้าวินมากกว่าถ้าเทียบจากผลงาน ชื่อชั้นและขุมกำลัง แม้วันนี้อาจจะมีโอกาส rotation บ้างก็ตาม แต่ด้วยศักยภาพที่เหนือกว่าแบบนี้ยังไงก็ พวกเขามีแววไล่ต้อนคู่แข่งสูงเลยครับ ขณะที่เบลารุสจมบ๊วยของกลุ่มตามเดิมด้วยกันมีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ยิ่งวันนี้ต้องรับมือคู่ต่อสู้ที่ดีกว่าทุกประการอีกด้วยบอกได้คำเดียวว่าเกมนี้รอแพ้สถานเดียวแล้วครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ทีมชาติกรีซต่อ หนึ่งจุดห้า ถือว่าไม่สูงเลยถ้าเทียบกับข้อได้เปรียบในวันนี้ ถ้าเน้นๆหน่อยมั่นใจว่านักลงทุนรอยิ้มหน้าบานได้เลยครับ ที่เด็ดบอลต่อทีมชาติกรีซราคา หนึ่งจุดห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ทีมชาติกรีซบุกชนะทีมชาติเบลารุส สาม ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงนะจ๊ะ คู่ที่ สี่ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม J ทีมชาติเบลเยียมครับ เปิดสนามเมาไรดูฟานเน่สตาดิโอน รับการมาเยือนลิกเกนสไตน์ครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าฮะ ราคาบอลเบลเยียมต่อ ห้าจุดห้า ไอสัตว์เวอร์ไปละ ใครจะชนะในเกมนี้ครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Fotmob ผลโหวตรวม เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ให้เจ้าบ้านเบลเยียม มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลิกเกนสไตน์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เบลเยียมนะฮะ เกมที่แล้วเสมอคาซัคสถานมา หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สอง ลูก เสียนะครับ ชนะเวล สี่สอง นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครับ เสมอนอร์ทมาซิโดเนีย ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ สองจุดสองห้า เสียครับ ชนะคาซัคสถาน หกศูนย์ ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สามจุดสองห้า กินเต็ม และชนะลิกเกนสไตน์ หกศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ สี่จุดห้า กินเต็มครับ ด้านลิกเกนสไตน์นะครับ ผู้มาเยือนฮะ นัดที่แล้วเกมเหย้าแพ้ทีมชาติเวลมา หนึ่งศูนย์ ฮะ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สามจุดห้า ได้ครับ แพ้มอนเตเนโก หนึ่งสอง ฮะ ฟุตบอลกระชับมิตร รอง สองจุดห้า ได้นะครับ แพ้คาซัคสถาน ศูนย์สี่ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดห้า เสียครับ แพ้นอร์ทมาซิโดเนีย ห้าศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สองจุดเจ็ดห้า เสียนะครับ และแพ้เบลเยียม ศูนย์ต่อหก ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง สี่จุดห้า เสียครับ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่บ้านของลิกเกนสไตน์ เป็นทางด้านเบลเยียมครับ เอาชนะลิกเกนสไตน์มา หก ประตูต่อ ศูนย์ ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ บอลคู่นี้จิ้มล่วงหน้าได้เลยว่าลิกเกนสไตน์รอแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มลงเตะ เนื่องจากบ๊วยลีกทีมนี้แพ้ทุกนัดที่ลงเตะในรอบแบ่งกลุ่ม เจ็ด เกม ยิ่งวันนี้ต้องออกไปเยือนทีมจ่าฝูงที่ต้องการชัยชนะอีกด้วยยังไงก็แพ้แหละครับ อยู่ที่ว่าจะโดนกี่เม็ดเท่านั้นเองฮะ ขณะที่เบลเยียมครับเจ้าบ้านไม่มีอะไรต้องคิดมากครับ เพราะถ้าวันนี้คว้าสามแต้มไม่สำเร็จก็จะตีตั๋วไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปีหน้าทันที ซึ่งดูจากผลงานและคู่แข่งแล้วยังไงก็ชนะแหละครับแต่ถามว่าจะยิงประตูในระดับครึ่งโหลเหมือนนัดแรกที่เจอกันไหม ผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นฮะ เนื่องจากอาจจะมีกดดันตัวเองไปบ้างเท่านั้นเองครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้เบลเยียมต่อ ห้าจุดห้า ดูทรงแล้วมันสูงเกินความจำเป็นไปหน่อยครับ แม้จะได้เปรียบทุกอย่างแต่คงไม่ถึงขั้นถลุงประตูคู่แข่งเกินความจำเป็นเพราะต้องการแค่ชนะเท่านั้น ที่เดสบอลลองลิกเกนสไตน์ราคา ห้าจุดห้า ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เบลเยียมเปิดบ้านเอาชนะลิกเกนสไตน์ไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ หก เมตร กดสกอร์ต่ำเด้อ และคู่ที่ ห้า ครับ วิเคราะห์บอลคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนยุโรปกลุ่ม บี ทีมชาติโคโซโวครับ เจ้าบ้านเปิดสนาม สตาดิอูมีฟาดิล คอรี รับการมาเยือนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ตีสองสี่สิบห้าครับ ราคาบอลสวิตเซอร์แลนด์ต่อ หนึ่ง ลูกครับ ใครจะชนะในเกมนี้ฮะ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Fotmob ผลโหวตรวม เก้าพันสามสิบสี่ คน ให้โคโซโวครับ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ย้อนไปดูฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่ทีมชาติโคโซโวนะฮะ นัดที่แล้วชนะสโลวีเนียมา สองศูนย์ ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รองปอปอกินเต็ม ชนะสวีเดน หนึ่งศูนย์ ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดห้า กินเต็ม เสมอสโลวีเนีย ศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเหย้าต่อปอปอเสียครึ่ง ชนะสวีเดน สองศูนย์ ครับ เตรียมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้นะครับและแพ้สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ต่อสี่ ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอง หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านชนะสวีเดนมา สี่หนึ่ง นะฮะ ต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็มครับ เสมอสโลวีเนีย ศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกเสียครับ ชนะสวีเดน สองศูนย์ เกมเยือนคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่ง ลูกกินเต็มครับ ชนะสโลวีเนีย สามศูนย์ นะฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่อ หนึ่งจุดห้า กินเต็ม และชนะโคโซโว สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ต่อ สองจุดห้า กินเต็มครับ สถิติ head to head การเจอกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สี่ นัดนะครับ เสมอกันไป สาม นัด ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับ ชนะโคโซโวได้ หนึ่ง นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วครับ เนื่องจากผ่านเข้ารอบไปทั้งคู่ โดยขอเริ่มที่ฝั่งทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติ ผลงานสวยหรูแบบต่อเนื่องครับ หลังจากไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่มเลย ทั้ง ห้า นัดที่ลงเตะชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และนัดนี้เชื่อว่าพร้อมสานต่อผลงานที่ดีต่อไป แม้ว่าจะออกไปเยือนก็ตามครับขณะที่ทีมชาติโคโซโวครับคว้าตั๋วไปเตะเพลย์ออฟได้สำเร็จซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์เอามากๆ ถ้าดูจากคู่แข่งในกลุ่มนี้ที่ดูเหนือกว่าทุกทีมเลยเท่ากับว่าเจ้าบ้านทีมนี้มีทีเด็ดไม่ธรรมดาแน่ๆฮะ แต่สุดท้ายแล้วต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นรองกว่าเยอะครับ ยิ่งเจอกับทีมจ่าฝูงที่ต้องการสร้างสถิติไร้พ่ายอีกด้วย มองดูแล้วนัดนี้น่าจะต้านทานไม่ไหวอยู่ที่ว่าจะโดนเปิดกี่เม็ดเท่านั้นเองครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้สวิตเซอร์แลนด์ต่อหนึ่งลูกถือว่าไม่สูงเลยนะเทียบกับผลงานที่ยอดเยี่ยมและขุมกำลังที่เหนือกว่าชัดเจน มั่นใจว่าสกอร์แรกมาเร็วยังไงก็ไหลเป็นน้ำแน่นอนครับ ที่เด็ดบอลต่อสวิตเซอร์แลนด์ราคาหนึ่งลูก ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สวิตเซอร์แลนด์บุกเชือดโคโซโวคาบ้าน สาม ประตูต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงนะครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จัดให้ชิวๆ ห้า คู่อีกเช่นเคยครับ มีคู่ไหนผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกครับ สเปนพบกับตุรกีครับ เกมนี้เจ้าบ้านสเปนต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผมให้สเปนชนะตุรกีไป สองหนึ่ง นะครับ ยิงไม่ถึง วางทีเด็ดตุรกีครับ กำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า วางสกอร์ต่ำฮะคู่ที่สอง บัลแกเรียพบกับจอร์เจียครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างจอร์เจียบุกมาต่อ หนึ่ง ลูก ผมให้จอร์เจียชนะบัลแกเรียไป สองศูนย์ กำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่สาม เบลารุส เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติกรีซครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่างทีมชาติกรีซบุกมาต่อ หนึ่งจุดห้า ผมให้กรีซบุกชนะเบลารุสไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดห้า วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ สี่ เบลเยียมเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติลิกเกนสไตน์ครับ เกมนี้เจ้าบ้านเบลเยียมต่อ ห้าจุดห้า ครับ แม่งยิงไม่ถึงหรอกไอสัตว์ ผมให้เบลเยียมชนะลิกเกนสไตน์ไป สาม ประตูต่อศูนย์กำแพงอยู่ที่ หก ลูกวางสกอร์ต่ำครับ และคู่ที่ ห้า ครับ โคโซโวเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ เกมนี้สวิตเซอร์แลนด์ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ผมให้สวิตกดชนะโคโซโวไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงนะจ๊ะ แนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิด วิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะฮะ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ ฝากแอดไลน์ด้วยนะครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ แอท บี โอ โอ เจ็ดแปดเก้า ครับสำหรับวันนี้ครับวันเกิดใครก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังปรารถนาทุกประการครับ เวลาของเราหมดแล้วครับวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน ไอ้น้อง